แจงตะลุยแดนผักนี่เป็นยังไง
จูนขยับมาลูกจูน
จุ๊บถอยถอย
เอาขาเก็บขยับหน่อยลูก
แองแองแอ
อ้าวเพื่อนมองไม่เห็น
งอุ้ยนี่ไง
เพื่อนมองไม่เห็น
หนูน้อยจุ๊บแจงมันไม่ค่อยแข็งแรงนะเพราะว่าจุ๊บแจงไม่ชอบ
อ๋อตุ๊กตาล่วงล่วง
ไม่ชอบเขาให้ตุ๊กตานอนข้างบนอ่ะนอนไหมเออเขาไม่อยากทำ
ทำไม
ก็จุ๊บแจงนอนดิ้นหมีเลยตกเตียงลงไปนั่งลงค่ะ
เหมือนจูนหรือเปล่าไม่รู้
อ่าฟังฟังค่ะเวลานอนเหมือนนาฬิกาน่ะนะนอนแบบนี้
<laughs>
ของบนเตียงก็ตกลงไปหมด โอเค
จูนมานี่จูนมานี่เร็ว มันบังคนอื่น
ไป อ่าจุ๊บแจงหนูน้อยจุ๊บแจงไม่ค่อยแข็งแรงเลยเพราะว่าจุ๊บแจงไม่ชอบกินผัก
มันบังคนอื่นลูกมานี่ นี่มาตรงนี้มองเห็นเลยมา ตรงนั้นไม่เห็นหรอก
โอเคไม่เป็นไรไม่กินไม่ชิมโอ้โหแล้วจุ๊บแจงก็เข้านอนจุ๊บแจงนอนบนที่นอนแสนนุ่มหมอนนิ่มๆหลับตาปิ๊บ
โมชิ
โอ้ยหวานติดใจนี่ผักต่างๆมากมายมีไว้บำรุง
อืม มีผัก
พอจุ๊บแจงกินผักเยอะๆร่างกายของจุ๊บแจงก็แข็งแร
แร
ง
ง
ฉันไปดู
เอ้าหมดแล้วนิทานหมด
จุ๊บจูนล่ะ จุ๊บจูนกินไหม